สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Artit khewketkarn
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนภา รัตนวานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลทิพย์อรุณรักษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจตุพรน้ำผุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ ศรีนรสิทธิ์ครับ
ความหมายของระบบธรรมชาติ ระบบธรรมชาติ หมายถึง ระบบสิ่งแวดล้อม หรือระบบนิเวศ ที่ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ร่วมกันอย่างสลับซับซ้อน และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คุณสมบัติของระบบธรรมชาติ หนึ่ง โครงสร้างของระบบธรรมชาติเกิดมาจากการรวมตัวของสสารและพลังงาน องค์ประกอบของระบบจากหน่วยที่เล็กที่สุดคือ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน โครงสร้างของระบบธรรมชาติที่มีความสลับซับซ้อน ระบบนิเวศหากประกอบไปด้วยพืชและสัตว์จำนวนมากหรือมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ฉะนั้นจะเป็นระบบที่มีเสถียรภาพสูง ระบบธรรมชาติเป็นระบบที่ควบคุมตัวเองได้ การที่รักษาเสถียรภาพและสมดุลของระบบไว้ได้จำเป็นต้องไม่ทำลายกลไกในการควบคุมตัวเองของธรรมชาติให้เสียหาย เช่น การเรียนรู้วิธีการให้ธรรมชาติควบคุมกันเองโดยใช้ประโยชน์จากแมลงศัตรูพืช วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ หมายถึงความรู้ที่ได้จากการสังเกตและการค้นคว้าจากปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วจัดให้เข้าเป็นระเบียบ หรืออาจหมายถึงวิชาที่ค้นคว้าได้จากหลักฐานและเหตุผลแล้วจัดเป็นระเบียบ การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้จำเป็นต้องมีวิธีการหรือเครื่องมือที่ใช้แปรเปลี่ยนความรู้มาใช้งานให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์ ซึ่งวิธีการหรือเครื่องมือนี้เรียกว่าเทคโนโลยี เทคโนโลยี หมายถึง วิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติและอุตสาหกรรม ผลกระทบของการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้มีทั้งผลบวกและผลลบ หนึ่ง ด้านบวก เสื้อผ้า รองเท้า ถุงเท้า ถุงมือ เข็มขัด จักรยานยนต์ รถยนต์ เครื่องบิน เรือ ยานอวกาศ ดาวเทียม จรวด แม้แต่การเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ มีบทบาทต่อการทางการแพทย์ สอง ด้านลบ หนึ่ง สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติอย่างรวดเร็ว การจับปลาในทะเล การขุดเจาะน้ำมันปิโตรเลียม ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ สอง เพิ่มปัญหาประชากร สาม ทำให้คนฟุ่มเฟือย สี่ มีอันตราย ข้อบกพร่อง หรือข้อเสียหายแฝงอยู่ เช่น การระเบิดปรมาณู ระเบิดไฮโดรเจน ซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงต่อมนุษย์ การใช้ ดี ดี ที ฆ่าแมลง สีทาบ้านที่มีส่วนผสมของตะกั่ว สารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนที่อยู่ในกระป๋องสเปรย์ ผงซักฟอกบางชนิด ควันและไอเสียจากยานพาหนะ เครื่องจักรกล และโรงงานอุตสาหกรรม เสียงจากยานพาหนะและเครื่องจักรกล การพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนหมายถึงการพัฒนาเพื่อบรรลุถึงความต้องการของมนุษยชาติและไม่ลดทอนหรือเบียดบังโอกาสที่จะบรรลุความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ในรุ่นต่อไป การพัฒนามีองค์ประกอบสามอย่างคือ หนึ่ง ผลกระทบในการใช้ทรัพยากร สอง ชุมชนมีเศรษฐกิจต้องมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และคำนึงที่มั่นคง สาม ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูหญ้าแฝกนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ใช้ในการปกป้องรักษาผืนดินนะครับ ไม่ให้ดินพังทลายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเราสองคนนะครับ จะพาไปดูกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะหน้าตาของหญ้าแฝกนี้มันเป็นยังไงนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวที่สนามกีฬารามอินทรานะครับ ได้มีการปลูกไว้เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะปลูกเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ
เนื่องจากการแพร่กระจายของผักตบชวาอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง สูญเสียปริมาณน้ำสำรองในกว๊านพะเยา และปัญหาด้านภูมิทัศน์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา จึงนำเสนอปัญหาดังกล่าวแก่ภาครัฐ ให้จัดทำโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อพัฒนาสู่เกษตรปลอดภัย ซึ่งเป็นโครงการที่จะนำผักตบชวามาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ โดยมีกระบวนการผลิต นำผักตบชวาขนาดไม่เกิน สอง นิ้ว มาสับย่อย แล้วนำส่งไปยังโรงหมัก จากนั้นจะนำเข้าสู่โรงหมัก เพื่อให้ผักตบชวาแปรสภาพเป็นปุ๋ยหมัก จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า วัน จากนั้นนำปุ๋ยหมักไปผสมกับแร่ธาตุเพื่อเพิ่มคุณค่าของปุ๋ย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตปุ๋ยเม็ด และออกจำหน่ายสู่ท้องตลาด การผลิตปุ๋ยอินทรีย์เป็นหนทางหนึ่งในการกำจัดผักตบชวา และนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้แก่ชุมชน
เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความต้องการระบบสูบน้ำเพื่อการจัดสรรน้ำให้ได้อย่างมีคุณภาพ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการจัดสรรน้ำในการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม ซึ่งเป็นแนวทางของระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
ประโยชน์ของการปลูกพืชคลุมดิน ช่วยป้องกันการชะล้างของหน้าดิน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความลาดเอียงจะช่วยรองรับแรงปะทะของเม็ดฝนได้อย่างดี ถ้าเป็นพืชที่มีระบบรากแน่นหนา แพร่สาขาไปได้มาก จะช่วยยึดเหนี่ยวเม็ดดินให้ติดกัน ลดการพังทลายของหน้าดิน ช่วยลดความเร็วและการกระจายการไหลของน้ำที่ไหลจากบนพื้นดิน ทำให้น้ำซึมลงไปในดินมากขึ้น เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเมื่อมีการไถกลบ หรือเมื่อต้นเถาใบของพืชคลุมดินหล่นทับถมลงไปในดิน ถ้าเป็นพืชตระกูลถั่วจะสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ประโยชน์เพิ่มเติมให้แก่ดิน ช่วยรักษาความชุ่มชื่นในดิน ช่วยต่อต้านและขัดขวางการเจริญเติบโตของพืชที่ไม่ต้องการ เช่น หญ้าคาและวัชพืชต่างๆ รากของพืชคลุมดิน ช่วยทำให้ดินโปร่ง มีช่องอากาศมากขึ้น สามารถระบายน้ำได้อีกด้วย การปลูกต้นไม้จะช่วยเพิ่มทรัพยากรป่าไม้ และถ้าเรามีการตัดต้นไม้เราก็ควรที่จะปลูกต้นไม้ทดแทน ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง เพราะจะทำให้เกิดการเน่าเสีย และก็จะเกิดมลพิษทางน้ำได้ การขี่จักรยานยนต์แทนการขับขี่รถจักรยานยนต์จะลดการใช้พลังงานหรือน้ำมัน ประโยชน์จากป่าชายเลน มีความสัมพันธ์เป็นแหล่งพลังงานและอาหาร เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ตามธรรมชาติ เป็นเครื่องป้องกันแนวชายฝั่ง ควบคุมการกัดเซาะพังทลาย ซับน้ำเสีย เป็นแนวกำบังกระแสน้ำเชี่ยวที่ปากแม่น้ำและพายุหมุน เป็นเชื้อเพลิง การผลิตกรดจากเปลือกไม้ การทำเหมืองแร่ดีบุกในบริเวณป่าชายแดน เป็นแหล่งประมงใกล้ชายฝั่ง เป็นแหล่งพักอาศัยของลูกปลาและลูกกุ้ง